สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์คนปลายซอยซึ่งเขียนโดยคุณเปลวสีเงินนะครับคอลัมน์นี้ก็ตีพิมพ์อยู่ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ไทยโพสต์อิสรภาพแห่งความคิดนะครับ เป็นฉบับวันพฤหัสบดีที่สิบสามเดือนมิถุนายน ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับวันนี้ให้ชื่อ อาจจะดูละครนิดหนึ่งแต่ว่าความจริงล้วนๆนะครับ ชื่อคือสามหนุ่มสามมุมจนมุม หมายความว่ายังไง เนื้อหาใจความเริ่มต้นคุณเปลวบอกว่า เรื่องนี้เนี่ยออกจะ เป็นแนวของหนังยาวสักนิดหนึ่งนะครับ ทั้งเรื่องของยุบพรรคก้าวไกล การตัดสิทธิ์การเมืองนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ กรณีเสนอร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญาเพื่อยกเลิก ประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองโดยใช้เป็นนโยบายในการหาเสียงเลือกตั้ง ซึ่งเป็นการใช้สิทธิ์หรือเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ ทรงเป็นประมุข เข้าลักษณะกระทำการอันอาจเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองอันเป็นเหตุยุบพรรค อันนี้เรื่องหนึ่ง อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องจริยธรรมนายกรัฐมนตรี กรณีที่นายเศรษฐาทวีสินนายกเนี่ยไปแต่งตั้งนายพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี แต่งตั้งทั้งทั้งที่รู้หรือควรจะรู้อยู่แล้วว่านายพิชิตเนี่ยขาดคุณสมบัติ หรือไม่ก็ต้องมีลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญ เนื่องจากว่าเคยถูกศาลฎีกาเนี่ยมีคำสั่งจำคุกมาแล้วหกเดือนนะครับในความผิดฐานละเมิดอำนาจศาล เรียกว่าเป็นบุคคลที่กระทำการอัน มิซื่อสัตย์แล้วก็มีพฤติกรรมอันมีการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรงตามรัฐธรรมนูญ เพราะเมื่อวานนี้ครับวันที่สิบสองมิถุนายน เรื่องทั้งสองเรื่องเนี่ย ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้ยื่นบัญชีระบุหลักฐานภายในวันที่สิบเจ็ดมิถุนายนนี้ทั้งคู่เลยนะครับ แล้วก็จะเปิดพิจารณาคดีต่อในวันที่สิบแปดมิถุนายนเหมือนกันทั้งคู่เช่นเดียวกันโดยมี รายละเอียดในคำสั่งเนี่ยแตกต่างกันออกไปเล็กน้อยเท่านั้นแหละครับ กรณียุบพรรค ศาลท่านสั่งให้กกต.ซึ่งเป็นผู้ร้องให้ยุบพรรคเนี่ยยื่นบัญชีพยานหลักฐานต่อศาล แต่พิธากับก้าวไกลผู้ถูกร้องศาลไม่ได้สั่งให้ยื่นนะครับ แปลว่าอะไรครับ แสดงว่าพยานหลักฐานแก้ข้อกล่าวหาจากทางฝั่งก้าวไกลเนี่ยเพียงพอแล้วในการพิจารณาวินิจฉัย ฉะนั้น สิบแปด มิถุนายนนี้ หลังจากที่ศาลได้รับบัญชีพยานหลักฐานจากกกต.แล้วเนี่ยก็พอจะรู้แล้วครับว่าคดีนี้ น่าจะตัดสินในช่วงวันไหนเวลาไหนจากตารางวันนัดไต่สวนพยานนั่นแหละครับ พิธากับก้าวไกลจะอยู่หรือจะไปน้ำหนักอยู่ที่กกต.แล้วนะครับตอนนี้ว่าจะมีพยานหลักฐานหักล้าง ประเด็นที่พิธากับก้าวไกลโต้แย้ง ตั้ง เจ็ดสิบแปดสิบ หน้าได้มากน้อยขนาดไหนนะครับ ห้าเสือกกต.จะเป็นเสือลายพาดกลอนหรือว่าจะเป็นแมวลายเสือก็คงได้พิสูจน์การงานนี้แหละครับ อันนี้เป็นคดีของก้าวไกลเขา ส่วนคดีนายเศรษฐาเนี่ยศาลสั่งให้คู่กรณีก็คือสวทั้งสี่สิบคนซึ่งเป็นผู้ร้อง กับนายเศรษฐาซึ่งเป็นผู้ถูกร้องเนี่ยยื่นบัญชีระบุหลักฐานภายในวันที่สิบเจ็ดมิถุนายนด้วยกันทั้งคู่ โอ้ถ้าแบบนี้แล้วก็เป็นฟอร์มหนังใหญ่ชนิดที่ต้องใช้เวลาฉายสามชั่วโมงนะครับ ที่น่าสนใจเนี่ย ในการเปิดไต่สวนจะเป็นการปะทะฝีมือแง่มุมกฎหมายกันระหว่างดารากับผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสองฝ่าย คือฝ่ายของสวสี่สิบคนกับฝ่ายของเนติบริกร ก็จะได้รู้กันล่ะครับ ว่ากฎหมายมาตราเดียวกัน วรรคเดียวกันคำเดียวกันเป๊ะเลยเนี่ยสวสี่สิบคนจากสถาบันนิติบัญญัติ กับผีโบ้แป้งจากสำนักแมวที่มีเนติบริกรเป็นกุนซือเนี่ยฝ่ายไหนจะมีลีลาเหลี่ยมเชิงหักร้างอีกฝ่ายหนึ่งได้ เป็นที่เข้าตากรรมการก็คือคณะ ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ เรื่องทั้งสองเรื่องเนี่ย จับตาสามยามดูแล้วช้าสุดก็ไม่น่าจะเกินกลางกันยาแล้วครับมีคำตอบเป็นผลสรุปทั้งในสภาและก็ในทำเนียบแน่ๆ สิบแปดมิถุนาเนี่ย เป็นวันประชันสิบแปดมงกุฎยังไงก็อย่างนั้นแหละครับ เพราะว่านอกจากเรื่องยุบสภาเรื่องนายกผิดจริยธรรมเนี่ยยังเป็นอีกวันหนึ่งที่คดีสำคัญอีกคดีหนึ่ง ต้องเรียกว่าเป็นวันเปิดกล้องเรื่องความผิดตามมาตราหนึ่งร้อยสิบสองนำแสดงโดยดาราผู้ยิ่งใหญ่นามว่าทักษิณชินวัตรที่ศาลอาญา อัยการนัดที่จะนำตัวส่งฟ้องต่อศาลวันที่สิบแปดมิถุนายนด้วยนะครับ แรกๆเนี่ยก็ลุ้นกันแต่ว่าทักษิณจะไปศาลตามนัดหรือไม่ แต่ตอนนี้เปลี่ยนแล้วครับเปลี่ยนจากรุ้นเป็นต่อรองว่าทักษิณจะหนีหรือไม่หนี แต่ว่าอีกหกวันที่เหลือหลังจากทักษิณดิ้นอีกเฮือกหนึ่งยื่นหนังสือร้องขอความเป็นธรรมต่ออัยการสูงสุดให้เลื่อนการส่งฟ้องออกไปก่อนเนี่ยนะครับ ก็มีทั้งลุ้น มีทั้งต่อรองแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยน้ำหนักไปทางไม่เลื่อนซะมากกว่าผมก็ว่าอย่างนั้นนะครับ หลายเสียงเนี่ยอ้างว่าไม่มีกฎหมายกฎระเบียบไหนบอกว่าห้ามไม่ให้ร้องขอความเป็นธรรมก็ใช่ ยื่นได้ร้องได้ไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่าระเบียบสำนักงานอัยการสูงสุดว่าด้วยการ ดำเนินคดีอาญาของพนักงานอัยการพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยบอกว่าการร้องขอความเป็นธรรมถ้าหากเป็นประเด็นที่ผู้ร้องเคยขอความเป็นธรรมและพนักงานอัยการ ได้เคยพิจารณาไว้แล้วหรือมีลักษณะเป็นการประวิงคดีให้ล่าช้า ให้ทำบันทึกข้อความเสนอความเห็นพร้อมเรื่องร้องขอความเป็นธรรมและสำเนารายงานการสอบสวนเสนอตามลำดับชั้นถึงอธิบดีอัยการพิจารณาสั่งยุติเรื่องร้องขอความเป็นธรรมนั้น บัญญัติเอาไว้อย่างนี้เลยครับ ถ้าเกิดดูตามนี้เนี่ยนะครับทักษิณเนี่ยร้องขอความเป็นธรรมไปแล้วครั้งหนึ่ง แล้วนี่ก็ร้องซ้ำในประเด็นเดิมๆอีกนะครับอย่างเช่นร้องว่าข้อความตัดต่อบ้างละ ว่าคณะกรรมการสอบสวนถูกรัฐบาลคสช.ข่มขู่ให้ทำสำนวนบ้างละ อย่างนี้ต้องเรียกว่าเป็นการร้องเพื่อประวิงเวลาชัดๆนะครับผมว่าอธิบดีอัยการสั่งยุติเรื่องร้องขอความเป็นธรรมแน่ๆสิบแปดมิถุนายนทักษิณต้องไปพบอัยการตามนัดเพื่อให้อัยการเนี่ยนำตัวไปส่งฟ้องศาล อีกอย่างหนึ่งตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสามเนี่ยนะครับเขาบอกว่าอย่างนี้ เมื่อพนักงานอัยการพิจารณาแล้วมีคำสั่งฟ้องคดีคำสั่งนี้เป็นคำสั่งเด็ดขาดไม่อาจมีผู้ใดโต้แย้งได้ ชัดเจนนะครับ บัญญัติเอาไว้อย่างนี้แหละครับ ก็ในเมื่ออัยการสูงสุดเนี่ยสั่งฟ้องไปแล้วคำสั่งเด็ดขาดจะไม่มีใครสามารถโต้แย้งได้กฎหมายระบุเอาไว้อย่างนี้ ทุกคนเนี่ยคงเข้าใจนะครับคำว่าเด็ดขาดเนี่ยมันหมายถึงอะไร ถ้าเกิดอัยการสูงสุดไปสั่งใหม่เนี่ยนะครับ ก็เท่ากับจะไปโต้แย้งคำสั่งเดิมมันก็จะเกิดคำถามขึ้นมา ว่าคำสั่งเด็ดขาดเนี่ยหมายถึงอะไร หมายถึงการชักเข้าชักออกได้ตามแรงโน้มถ่วงวัตถุอนามาตอย่างนั้นหรือเปล่า ฉะนั้นเนี่ยผมฟันธงเป็นครั้งที่สองนะครับฟันธงด้วยคำว่าสามไม่ ไม่แรกคือไม่เลื่อน ไม่ที่สองคือไม่รับคำร้อง แล้วก็ไม่สุดท้ายนี่คือไม่สั่งคดีใหม่ครับไม่เลื่อนไม่รับคำร้องไม่สั่งคดีใหม่คดีทักษิณเข้าข่ายผิดตามมาตราหนึ่งร้อยสิบสองดังนั้นสั่งฟ้องตามเดิม ประเด็นที่ร้องขอความเป็นธรรมได้ใหม่เนี่ยมันต้องมีหลักฐานใหม่แสดงด้วยนะครับนอกเหนือจากที่มีอยู่ในคดีเดิมคดีที่พนักงานอัยการสั่งไม่ฟ้องโดยไม่ใช่อัยการสูงสุดเป็นผู้สั่งนะครับ กรณีนี้เท่านั้นแหละครับตามกฎหมายเนี่ยเขามีวิธีเป็นช่องทางให้ปฏิบัติเป็นขั้นเป็นตอนอยู่ เราก็อย่าไป ทำตัวเป็นอัยเกินเลยนะครับปวดหัวเปล่าๆครับสรุปอย่างนี้ สรุปวันอังคารที่สิบแปดมิถุนายนอังคารหน้า เรื่องยุบพรรคก้าวไกล เรื่องนายกเศรษฐาอยู่ในขั้นตอนการไต่สวนทวนความยังไม่ได้ตัดสิน เรื่องทักษิณเท่านั้นแหละครับที่มีลุ้นคือลุ้น ว่าจะสู้ หรือว่าจะหลบ ยิ่งเมื่อวันซืนเนี่ยนะครับนายตระกูลวินิจในภาคซึ่งเคยเป็นอัยการสูงสุด แล้วก็เป็นพนักงานสอบสวนคุมทีมทำสำนวนนี้เนี่ยโพสต์ยืนยัน บอกว่ากรณีที่ทักษิณอ้างว่าที่ถูกดำเนินคดีเนี่ยเป็นเพราะพนักงานสอบสวนถูกรัฐบาลยุคคสช.ข่มขู่เนี่ยนะครับ ปรากฏว่าโพสต์ของตระกูลวินิจในภาคบอกว่าอย่างนี้ ผมขอยืนยันด้วยเกียรติของลูกผู้ชาย ว่าในฐานะที่เป็นอัยการสูงสุดอยู่ในขณะนั้นเนี่ย ผมเป็นพนักงานสอบสวน ผู้รับผิดชอบคดีอาญานอกราชอาณาจักรตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา ยี่สิบ ไม่เคยมีใครสั่ง ไม่เคยมีใครข่มขู่ ไม่มีใครโน้มน้าวชักจูงให้ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบในการสอบสวนครับ ท่านอัยการสูงสุดพงษ์นิวัฒน์เนี่ยเป็นคนสั่งฟ้องหลังจากที่ผมเนี่ยเป็นคนสั่งให้มีการสอบสวนและดำเนินคดีนี้นะครับ นี่แหละครับ คือเรื่องนี้เนี่ยมันเกิดที่เกาหลีใต้ ทักษิณไปให้สัมภาษณ์ที่นั่นเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มันก็เลยกลายเป็นคดีนอกราชอาณาจักรทีนี้ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา ยี่สิบ เนี่ยบอกว่า ให้อัยการสูงสุดหรือผู้รักษาการแทนเป็น พนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบ หรือว่าจะมอบหมายหน้าที่นั้นให้กับพนักงานอัยการหรือพนักงานสอบสวนคนใดเป็นผู้รับผิดชอบทำการสอบสวนแทนก็ได้นะครับ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นายอรรถพลใหญ่สว่างเป็นอัยการสูงสุด เมื่อคสช.เข้าควบคุมอำนาจประเทศ ก็ให้นายอรรถพลเนี่ยไปปฏิบัติหน้าที่ที่สำนักนายกรัฐมนตรี ให้รองอัยการสูงสุดนายตระกูลวินิจในภาครักษาราชการและได้รับการแต่งตั้งให้เป็นอัยการสูงสุดในเวลาต่อมา เรื่องที่ทักษิณพูดล่วงเกินสถาบันเนี่ยเริ่มสอบสวนสู่การดำเนินคดีระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แล้วก็สั่งฟ้องเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มันเลยคาบเกี่ยวกับอัยการสูงสุดสองคนตามที่นายตระกูลเนี่ยได้โพสต์เอาไว้คือตัวของนายตระกูลวินิจในภาคซึ่งเป็นอัยการสูงสุดระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ทำสำนวนสอบสวนคดีนี้ก่อนเกษียณ แล้วก็มีร้อยตำรวจตรีพงษ์นิวัฒน์ยุทธภัณฑ์บริพารเป็นอัยการสูงสุดลำดับต่อมา เป็นอัยการสูงสุดระหว่างวันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบ พงษ์นิวัฒน์เนี่ยเป็นหัวหน้าควบคุมการทำสำนวนคดีต่อจนเสร็จและก็สั่งฟ้องในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ดังกล่าวนะครับนี่แหละครับ หัวหน้าควบคุมการทำสำนวนเนี่ยท่านออกมายืนยันด้วยตัวท่านเองว่าไม่เคยมีใครสั่ง ไม่มีการข่มขู่โน้มน้าวชักจูงให้ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบในการสอบสวนนะครับ นักร้องเนี่ยก็หน้าแหกไปเท่านั้นแหละครับยิ่งอ้างว่าตัดต่อคำพูด อ้างว่าเป็นข่าวภาษาเกาหลีแล้วก็เอามาแปลเป็นภาษาไทยความหมายมันตรงกันหรือเปล่าตีความกันไปคนละทางหรือเปล่าที่ยกอ้างร้องขอความเป็นธรรมเนี่ยถ้าบอกว่าตัดต่อตีความเป็นคนละภาษานั่นเอาไปหักล้างในศาลนะครับ ไม่ใช่มาตั้งนโมเองเป่าพรวดลมออกตูดเองแบบนี้ไม่ใช่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอก ที่ทักษิณไปให้สัมภาษณ์เนี่ย ทักษิณไม่ได้พูดภาษาเกาหลีนะครับ ทักษิณไม่ได้พูดภาษาอังกฤษแต่ทักษิณพูดเป็นภาษาไทยเพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลเป็นไทยแล้วครับส่วนเรื่องการตัดต่อหรือไม่ตัดต่อเนี่ยจะต้องอ้างทำไมยุคไอทีตัดต่อหรือไม่เนี่ยแค่เด็กประถมฟังปุ๊บก็รู้แล้ว เอาละครับ โบราณว่า นอนนานวิชาน้อย กินบ่อย เงินหมด คุยมากก็โกหกมากเอาที่แน่ๆเนี่ยจะเรือบินหรือว่าช่องหมาลอดเนี่ยรีบเลือกซะกันแล้วกันนะครับ